ครับสวัสดีครับผมวิโรจน์อยู่สุขนะครับเป็นเจ้าของร้านแอร์นะครับผม ก็ใช้ Isuzu ครับเครื่อง 1.9 ครับผมเมื่อก่อนก็เคยมีนะครับก็คือ เวลายกของยกอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาขึ้นลงเนินอย่างเงี้ยครับผมมันแบบไม่หนึบอะครับผมพวกโช้คพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเราขี่ไปแบบกระแทกอะไรพวกนี้ครับโช้คมันก็ลงสุดเลยครับผมแล้วก็ แบบกระแทกยางจนแตก ก็มาเปลี่ยนใช้เป็นของ TOKICO ครับผมรุ่น Alpha Plus ครับผมก็ใช้มาประมาณปีนึงแล้วครับผมเข้าโค้งดีครับผมแล้วก็ขึ้นเนินอะไรก็ หนึบครับผมมันลงไม่สุดครับโช้คหนึบมากครับใช้ได้ดีเลยครับผมบรรทุกหนักสบายเลยครับใครที่กำลังมองหาโช้คนะครับผมสำหรับรถกระบะนะครับก็ใช้ TOKICO รุ่น Alpha Plus ได้เลยครับผมใช้งานดีครับ ครับผม